เอาละครับก็ขอสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MC อยู่ผม Kanunz เช่นเคยและวันนี้อยู่กับการรีวิว Skyfire นะ ที่ต้องตัดเข้ามาในส่วนของ gameplay วันนี้เลย เพราะว่าผมมองว่า Skyfire ตัวมันไม่เก่งนะครับ ไม่เก่งเลยนะ ตอนนี้ ก็เลยจะไม่ได้มีส่วนของการอธิบายในส่วนของเรื่องของ skill อะไรเยอะแยะมากมายนะครับ คือตอนนี้ผมแนะนำไม่ให้ซื้อเลยดีกว่าถ้าตังค์คุณไม่เหลือพอนะ ถ้าคุณไม่แบบว่ามีหุ่นทุกตัวแล้ว แล้วแบบว่าขาดแค่ Skyfire ตัวเดียวอะครับ ผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งซื้อตัวนี้นะ ไปซื้อหุ่นตัวอื่นที่มันแบกได้นะครับ ก่อน เพราะว่าเริ่มต้องเท้าความก่อนว่าเมื่อก่อนอะตอนที่มันทำมาใหม่นะครับ ผมเห็นอันนึงนั่นแหละ คือมันเป็น bug ที่เรียกว่า bug speed นะครับ ไอ้ bug speed เนี่ย มันคือการที่เรา dash เรากด dash แล้วเรากดแปลงร่างเป็นรถนะครับ รถมันจะพุ่งไปด้านหน้าแบบด้วยความเร็วสูงเลยนะ ซึ่งอันเนี้ยผมมองว่ามันมีประโยชน์มากๆนะครับ คือมันทำให้ Skyfire อ่ะมันพิ้วแล้วมันก็แทงแนวหน้าได้นะครับ เพราะว่าตัวมันค่อนข้างที่จะเร็ว แล้วก็หลบอะไรหลาย ๆ อย่างได้นะครับ แต่ทีนี้ผมก็ยังไม่ชัวร์อีกว่ามันคือ bug หรือว่ามันคือ Official ที่เขาให้อนุญาตให้ทำได้เหมือนกับกรณี dash ไวของอาร์เธอร์นะ ดังนั้นก็เลยกลายเป็นว่าผมอะยังไม่กล้าทำคลิป Skyfire ออกมา เพราะว่าเดี๋ยวถ้ามันปรับหรือมันอะไรมาเดี๋ยวจะเข้าใจผิดกันนะครับ เดี๋ยวไปดูคลิปนั้นผมแล้วเขาจะเข้าใจผิดกัน ก็เลยยังไม่ได้ทำมา ทีนี้ปรากฏว่าพอ patch ล่าสุดที่เขาทำมาเนี่ยก็เขาก็แก้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กลายเป็นว่าตอนนี้ Skyfire มันไม่เร็วแล้วนะครับ ตัวมันช้ามากคือมันto be fair คือมันมีท่าหนีนะ แต่ว่ามันมีท่า dash ที่ค่อนข้างไกลแล้วก็cooldown ไม่นานนะครับ แต่ว่าด้วยเรื่องของ power spike ของตัวมันนะครับ คือตัวมันเนี่ยมันยิงสู้หุ่นหนึ่งหนึ่งตัวไหนไม่ได้เลยนะครับ สักตัวเลยนะวงเล็บว่าถ้าฝีมือของคนขับสองคนฝีมือพอกันนะครับ มันยิงสู้ตัวไหนไม่ได้เลยนะ ดังนั้นเนี่ย โอ้ตอนนี้เราเจอที่3เซิร์ฟเลยฮะดังนั้นเนี่ย เพราะฉะนั้นไอตัวเนี้ยนะครับ มันต่อให้มันมีท่า dash ที่ดีขนาดไหนเนี่ย มันก็ไม่มีโอกาสที่จะสวนได้นะครับทำได้แค่ dash หนีแล้วก็หลบไปอย่างเดียวนะ ดังนั้นก็ผมก็เลยไม่นับว่ามันหนีรอดนะครับ คือถ้าเกิดว่ามันเจอหุ่นที่มันตามเร็วอย่างพวกอาร์เธอร์หรือที่ตามมาบวกมันต่อได้อะมันก็คือแตกนะครับ มันทำอะไรต่อไม่ได้นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของ damage ครับ คือตัวเนี้ยปัญหาสำคัญของมันเลยคือ damage ที่มันน้อยนะครับ damage มันไม่เสถียรนะ เพราะว่าถ้ายิงเนี่ยถ้ายิงจะมี2 phase ครับ ถ้ายิงอาวุธรองมันก็คือ phase แรกยิงเป็น missile อันนี้เบาสมมติยิงชนฝาเนี่ยอันนี้ไอ้ยิงไปลูกเดียวเนี่ยเบาครับ ต้องกะให้เวลายิงไปสักพักแล้ว missile มันระเบิดออกเป็นลูกเล็กออกมานะครับ มันถึงจะมี damage ที่เพิ่มขึ้นนะ แต่มันก็ต้องกะเวลานิดหนึ่งนะครับ พอเวลาผ่านไปสักพักหนึ่งนะเนี่ยแบบนี้นะครับ อันเนี้ย damage ก็จะเริ่มเยอะขึ้นแล้วนะครับ แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือว่ากว่ามันจะระเบิดออกมาเนี่ย เรา เราจำเป็นต้องใช้ระยะทางในระดับหนึ่งเลยนะเดี๋ยวผมลองวัดดูว่าจากไหนถึงไหนนะครับ ปึ๊บ อ่ะประมาณจากนี่ตรงหน้าต่างก็อาจจะไม่ได้ไกลมากแต่ก็ไม่ได้ใกล้ขนาดนั้นเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราอย่างที่บอกครับกรณีเราโดนตัวอะไรก็ตามวิ่งมาชาร์จเราเนี่ยนะครับ โอกาสที่เราจะยิงอาวุธรองสวนแล้วทำให้มันทำ damage แรงเนี่ยก็ไม่มีนะครับ แล้วก็รวมไปถึงการที่มันกระจายออกไปในลักษณะเนี้ย ในระยะไกลอ่ะ โอกาสโดนทุกเม็ดใส่ศัตรูที่อยู่ระยะไกลก็ยากนะครับเพราะว่าถ้าเขาอยู่ไกลอ่ะลูกมันยิ่งบานออกนะครับ ทำให้โอกาสโดนทุกเม็ดก็ไม่มีนะครับดังนั้นการจะใช้ตัวนี้ได้แบบว่าประสิทธิภาพสูงสุดก็คือยิงไปแล้วกะให้มันระเบิดใส่หน้าศัตรูพอดีนะแบบกระจายลูกแล้วชนพอดีนะ ซึ่งมันทำยากนะครับ อย่างต่อมาเลยก็คือท่านี้ไอ้เรื่องบั๊กที่ผมพูดถึงนะครับบั๊กที่ผมพูดถึงไอ้ท่า dash เนี่ยแล้วแปลงร่างปุ๊บแต่ก่อนเนี่ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันจะพุ่งฟืดไปข้างหน้าเลยไปไกลๆเลยนะครับ ตอนนี้ทำไม่ได้แล้วทำให้ตัวร่างรถของมันเนี่ยยิ่งแบบว่ายิ่งอ่อนลงไปอีกนะด้วยความที่ว่ามันเคลื่อนที่ช้ามากนะครับยิงช้าด้วย แล้วแบบยิงออกไปเนี่ยเม็ดเนี่ย400เอง เม็ดละ400ไม่มี ability หนีผมก็ไม่เข้าใจว่า dev เข้าอะไรคิดนะคือให้มาทำไมไอ้ปุ่มเนี่ย เพื่ออะไร คุณวิ่งมาแค่นี้มันจะเอาอะไรไปรอดหุ่นที่เขามาสู้กับคุณแบบระยะไกลเอาตามแบบว่าตามความจริงนะระยะไกลแบบว่า dash วิ่งขนาดเนี้ยวิ่งแค่เนี้ย หุ่น snipe แม่งก็หลบไม่พ้นแอนโดเมยังโดนแอนโดเมด้ายิงก็แตกเนี่ยขับมาประมาณเนี้ยความเร็วประมาณเนี้ย โดนหุ่นระยะใกล้ชาร์จก็หนีไม่พ้นคือต้องทำใจแปลงกลับเป็นแค่ร่างอันนี้เพื่อ dash หนีแต่ก็อย่างที่บอก dash หนีแล้วไงต่อ damage ไม่มีนะครับ damage ไม่มีไม่พอยิงยากอีก เนี่ย อันนี้คือแค่ bot นะเรายังใช้เวลาจัดการมานานขนาดนั้น นะครับ อันนี้จะบอกว่ามารีวิวแล้วจะบอกว่ามาบ่นก็มาบ่นตัวมันก็ใช่นะเพราะว่ามันไม่เก่งจริงอ่ะคือตอนนี้ตัวมันไม่เก่งนะครับ ดังนั้นผมก็ไม่อยากรีวิวอวยเพื่อแบบ clickbait แล้วเอาใคร ที่เขา ตังค์ไม่พร้อมไปซื้อตัวนี้มาเล่นนะครับมันเปล่าประโยชน์นะเสียเปล่า ข้อเสียเยอะมาก อาจจะมีคนบอกผมว่าเอ้าพี่ไอ้ Bombarrage มันแรงนะพี่อะไรเงี้ยใช่ครับ Bombarrage แรงจริงอันนี้ไม่เถียงว่า Bombarrage แรงแต่ข้อเสียของมันก็คือมัน cooldown นานมากครับ Bombarrage อะเป็นนาทีเลยมั้งถ้าแบบไม่เน้นยิงหุ่นอะไม่ได้ยิงหุ่นเยอะขนาดนั้นอะ เพราะฉะนั้นยังไงก็ตามแต่นะครับ ตัวนี้ไม่เหมาะที่จะซื้อมาเล่น แต่ละคนที่ยังมีตัวไม่ครบนะครับ คนที่มีตัวครบแล้วอยากเก็บเวลหุ่นอยากได้Alpha Coin ไปสุ่มหมุน spin ไปอัพเวลหุ่นเนี่ยอันนี้โอเคซื้อได้นะครับ เผื่อคนจะงงว่า Bomb Barrage คืออะไรนะครับ Bomb Barrage คือท่านี้ครับเป็นท่าที่มีประโยชน์ไม่กี่ท่าของตัวนี้นะครับ มันจะทำการสแกนศัตรูรอบบริเวณนะครับ แล้วก็ถ้ามีมันจะขึ้นเป็นจุดแดงๆบนแผนที่นะครับแบบนี้ แล้วเราสามารถคลิกที่แผนที่ตรงจุดแดงๆเพื่อให้มันยิง Bomb Barrage ลงไปได้นะครับ แต่ว่าข้อจำกัดของมันก็คือว่า มันยิงทะลุอาคารไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดว่ายิงบึ้มใส่ศัตรูที่อยู่ในอาคารเนี่ยก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยน ทำได้แค่สแกนว่าอ๋อในนี้มีศัตรูนะอะไรเงี้ย เท่านั้นนะครับ ดังนั้น condition ในการเล่นของตัวนี้มันเลยค่อนข้างยุ่งยากนะครับ ก็คือด้วยความที่ว่าตัวมันจำเป็นต้องเล่นในพื้นที่โล่งนะครับ พื้นที่โล่งหรือว่าพื้นที่กึ่งๆอาคารที่ไม่สูงมากนะครับ ไม่ใช่แบบว่า area ตึกอะ แต่เนี้ยพอไปเล่นแบบว่า area อย่างนั้นน่ะ มันไม่ใช่หุ่นที่สู้กับหุ่นที่เขาออกแบบมาเพื่อสู้ใน area นั้นได้นะครับ อย่างพวกแบบ Arthur Firefox Hot Steel อะไรพวกนี้มันสู้ไม่ได้สักตัวเลยนะครับ ดังนั้นจะบอกว่ามันชอบเล่นที่โล่งไหมก็ไม่เชิงนะครับ ไม่ได้ขนาดนั้น แต่มันคือพื้นที่เดียวที่มันเล่นได้แค่นั้นเอง ก็เป็นหุ่นก็เป็นอะไรที่น่าเศร้าสำหรับ หุ่นตัวนี้นะผมบอกเลย <chuckles> หมายถึงว่าคือ area ที่น้องเอาไปเล่นน่ะน้อยครับ น้อยไม่พอ area ที่เล่นได้ที่น้อยเราก็คือสู้หุ่นที่เขา ออกแบบมาเป็น area แบบอย่างนั้นไม่ได้ด้วย นะ <chuckles> คนนี้ลงเดี๋ยวเราไปไล่ข้างนอกนะครับ ไม่น่าจะแปลงหุ่นทันนะ น่าจะประมาณมีเวลาประมาณ5วิแล้วกัน อ้าวออกไปไหนวะ เอาหายเฉย เอาหายเฉย เราพูดถึงข้อเสียมาเยอะแล้วเดี๋ยวมาพูดถึงข้อดีของตัวนี้กันบ้างดีกว่านะครับ ตัวนี้ข้อดีของมันนะครับ ก็คือมันเป็นหุ่นที่มีสแกนในตัวเองนะ แต่ว่าถ้า cooldown สแกนมันก็ค่อนข้างนานนิดนึงนะครับ ก็อาจจะต้องเลือกใช้ให้เหมาะสมนะครับ แล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือเก็บคนได้ไม่ยากเย็นอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็คือ AOE มันค่อนข้างกว้างนั่นแหละ อ้าว พามาหาเพื่อนด้วย อ้าว แต่เหมือนไม่ใช่เพื่อนฮะ มันจะเป็นคุณภาพกัน นะครับ โอเค อุ๊ย บอทใช่ไหม ข้อดีก็คือเป็นมิตรกับคนที่ ไม่อยากเล็งยิงคนแบบว่า ด้วยกระสุนปืนขนาดเล็กนะครับ อันนี้ยิงลงพื้นก็โอกาสโดนเยอะนะ มัน AOE มันกว้างนะครับ แล้วก็ยิงยัดบ้านได้นะ ข้อดีของมันนะครับ แตกลงมา แล้วผมปล่อยแตกแล้วกัน เปลืองยา แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าสแกนของมันนะครับทำ damage ได้ค่อนข้างแรงนะ ค่อนข้างแรงเลย ดังนั้นเนี่ยผมเลยมองว่าตัวเนี้ยมันเหมาะจะเป็นตัว damage เสริมในตี้นะครับหมายความว่าคือมีตัวดับที่เป็น damage หลักอยู่แล้วเช่นกาเบรียลหรืออะไรพวกนี้นะครับแล้วก็มีตัวเนี้ยมาคอยเสริม damage จากการยิง bomb barrage เพื่อไล่ศัตรูที่เป็นตัว snipe ของอีกฝ่ายนะครับเพราะว่าท่าเนี้ยมันเป็นท่า area ใช่ไหมดังนั้นหุ่น snipe ของอีกฝ่ายที่โดนเรายิงครับเขาต้องโดนบังคับเพื่อที่จะออกจาก area ดังกล่าวนะครับเพราะว่าท่า bomb barrage เนี่ยมันค่อนข้างแรงนะ ดังนั้นเราจะใช้ในการบีบพื้นที่ได้ระดับหนึ่งนะครับแต่ก็อย่างที่บอกไปว่าถ้ามัน cooldown นานมากนะ จะต้องใช้อย่าง ประหยัดนิดนึงนะครับอย่างระมัดระวังนิดนึง แล้วก็ หมดแล้วข้อดีมันมีแค่นี้แหละ <laughs> โอ้ยอุ้ยไม่โดน เนี่ยอย่างเงี้ยเปิดปุ๊บ ไล่เลย ไล่ศัตรูจากตรงนั้นเลย แล้วก็เป็น damage เสริมให้เพื่อนด้วยเพื่อนไปบวกตรงนั้นนะครับแล้วก็ยิงอันนี้ลงไปเพื่อเสริม damage ให้เพื่อนอีกต่อหนึ่ง โอ้แต่มันสู้ใครระยะประชิดแบบสู้ใครไม่ได้จริงนะ ผมเลยไม่ชอบอะ คือ DPS มันค่อนข้างต่ำแล้ว DPS ต่ำไม่พอคือ damage ต่อนัดก็ไม่ได้แรงที่จะแบบหยุดหุ่นศัตรูได้ด้วยอะ ก็บอกว่าอาจจะเหมาะกับคนที่ชอบเล่น sup เพื่อนนะครับเล่นแบบว่า มีความสามารถในการระวังหลังหรือว่ามีความสามารถในการเล่นหุ่นที่แบบระยะไกลได้ดีอะ ระยะไกลระยะกลางก็ดีอาจจะเล่นตัวนี้ได้อย่างมี ประสิทธิภาพของผมนะครับแต่ส่วนตัวผมเป็นคนที่เล่นหุ่นระยะประชิดมาก่อนค่อนข้างเยอะนะดังนั้นมันก็เลยไม่ถูกกับผมเลยมั้งไอตัวเนี้ย อ๋ออันนู้นน่าจะตี้จีนที่เราฆ่าอยู่ City Hall นะครับ เฮ้ยเพื่อนโดน ใช้ยากชิบหาย โอ้ยโดนลุมโอ้ยหุ่นยิงอนาถาแล้วแตกไปเนี่ย ผมเห็นคนในบ้านตัวนึงผมไปเอาก่อนดีกว่า เอาบักอีก โอเค ทรมานมากเล่นตัวเนี้ย ยังไม่แนะนำให้ซื้อโดยประการทั้งปวงนะครับ ยกเว้นใครที่มีหุ่นครบแล้ว อุ้ยวืด อย่ายิงเราเฮ้ย กูเอทามแล้วด้วย ชิบหาย แล้วเขาก็ดูสามารถเขาก็ดูสามัคคียิงอ๋อตี้ที่3โดน2ตี้ลุมอ่ะเนี่ยไอ้ตี้สไนไอ้ตี้อันโดนี่ก็เอาเรา แล้วเขาไม่ยิงกันเลยนะเมื่อกี้แต่จะบอกว่าไม่ยิงก็ไม่ได้เขายิงกันอยู่แต่อันโดมันหนีออกมานะครับอยู่กลางดงพอดีโดนเล็งนั่นแหละ แต่ต้องว่าถ้าผมไม่เล่นตัวเนี้ยมันอาจจะรูปเกมอาจจะไม่ใช่อย่างนี้นะครับ โดยรวมแล้วกันสรุปรีวิวเลยคลิปนี้ก็คือไม่แนะนำให้ซื้อนะครับ ตัวมันประโยชน์น้อยเล่นยากไม่แรง ข้อเสียเยอะกว่าข้อดี ข้อดีก็ไม่ได้ใช้ง่าย ประมาณนี้แล้วกัน <laughs> โอเคครับ ก็ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ คลิปนี้มาแค่นี้แหละ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผม บ๊ายบาย ตานี้ไม่น่าชนะนะ น่าจะท็อป 10 นี่แหละ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้า